สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปบุก แลนด์มาร์คสุดปังของนครปฐมที่ใครๆ ก็ต้องมาเช็คอิน นั่นก็คือ วัดไร่ขิงนั่นเอง ไม่ได้มีดีแค่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่นี่เขามีอะไรดี อะไรเด็ด จนคนแห่กันมาไหว้พระนครปฐมกันแน่นวัด ตามผมมาเจาะลึก 6 เหตุผลสำคัญที่ทำให้วัดไร่ขิง กลายเป็นที่เที่ยวสุดฮิตที่คุณห้ามพลาด เหตุผลแรกที่ทำให้วัดไร่ขิง ดังเปรี้ยงปร้าง ก็คือความเชื่อในหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ ใครๆ ก็เล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ว่าขออะไรก็ได้ สมหวังปัดเป่าทุกภัยเสริมดวงให้รุ่งเรือง ใครที่เคยมาไหว้แล้วปังๆ ก็บอกต่อๆกันไปชื่อเสียง ก็ขจรไกลไปทั่วประเทศเลยครับ มาต่อกันที่เหตุผลที่ 2 ครับ นั่นก็คือตำนานการค้นพบอันน่าอัศจรรย์ เล่ากันว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงท่านลอยน้ำมา พร้อมกับพระพุทธรูปพี่น้องอีก2องค์ คือหลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อบ้านแหลม โอ้โห แค่ฟังก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะครับ ความเชื่อและความศรัทธาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก เหตุผลที่ 3 ที่ทำเอาหลายคนต้องว้าวก็คือ สถาปัตยกรรม อันงดงาม และทรงคุณค่า ภายในวัดครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถหลังใหญ่ที่ประดิษฐานหลวงพ่อ วิหารหลวงพ่อดำ ที่มีลวดลายแกะสลักสุดอลังการ หรือศาลาการเปรียญที่สวยงามมากๆ ทุกมุมของวัดคือศิลปะ ใครที่ชอบงานศิลป์ไทยต้องมาโดน เหตุผลที่ 4 สบายสุดๆ ก็คือ ความสะดวกในการเดินทางและสิ่งอำนวยความสะดวกครับ วัดไร่ขิงอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ขับรถแป๊บเดียวก็ถึง แถมมีที่จอดรถเพียบ ในวัดก็มีร้านค้าร้านอาหารห้องน้ำสะอาดครบครัน มาเที่ยวที่นี่รับรองว่าสะดวกสบายแน่นอน มาถึงเหตุผลที่ 5 ที่ทำให้วัดไร่ขิง มีชีวิตชีวาตลอดทั้งปี นั่นก็คือกิจกรรมและเทศกาลที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำปี งานสงกรานต์หรืองานบุญต่างๆ ที่นี่จัดตลอด ได้มาทำบุญ แถมได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ เป็นสิริมงคลสุดๆ ไปเลย และเหตุผลสุดท้าย ที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือ ตลาดน้ำดอนหวายที่อยู่ใกล้ๆวัดครับ ตลาดน้ำเก่าแก่ริมแม่น้ำท่าจีน ที่มีของอร่อยเพียบ นอกจากนี้ยังสามารถล่องเรือชมวิวแม่น้ำท่าจีน สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำได้อีกด้วย มาวัดไร่ขิงแล้วต้องแวะตลาดน้ำดอนหวายด้วยนะครับ มันฟิน เห็นไหมล่ะครับว่า วัดไร่ขิงไม่ได้มีดีแค่ความศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นแลนด์มาร์คที่มีเสน่ห์รอบด้าน ทั้งความเชื่อตำนาน สถาปัตยกรรม ความสะดวกสบายกิจกรรม และตลาดน้ำใกล้เคียง ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้วัดไร่ขิง เป็นที่ที่ใคร ใครก็ต้องมาเยือน ถ้ายังไม่เคยมาต้องหาโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ รับรองว่าจะประทับใจแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของวัดไร่ขิงในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ